ขานำขาขายกขา
สวัสดีครับ ตอนเย็นๆนะครับผมวันนี้ก็พาน้องทองคูณมาเล่นน้ำครับผมตอนนี้ก็กำลังกินน้ำครับ
ผมวันนี้ น้องกอแก้วกับน้องทองคูณมาเล่นน้ำด้วยกัน
วันนี้มาอาบน้ำกับน้องสีดอกกอแก้วนะครับผม ฝากช่องทองคูณชุมพลกับน้องกอแก้วด้วยนะครับ
จับใหม่เลย ก่อนมา
นี่ครับวันนี้ก็ที่มูลเราโอ้โหนู้นครับตัวอะไรครับผม
ครับวันนี้น้องกอแก้วของเรามาเล่นน้ำกับน้องทองคูณนะครับผม
มีควายด้วยนะครับผม
มาดูกันเลยครับว่าทองคูณกับกอแก้วใครจะเล่นยังไงครับผม
ดูครับไปหา พี่แกแล้วครับผมตัวนี้ครับผม
น้องทองคูณก็ไม่ยอมลงนะครับ รอพี่กอแก้วลงครับ มาดมขี้ก่อนครับผม
อ่า
อ่า
ลงเลย ตอนนี้น้องทองคูณก็รอให้พี่ลงก่อนนะครับผม ส่วนน้องทองคูณก็ยังไม่ลงครับผม
กอแก้วของเราก็ลงน้ำไปแล้วนะคะ น้องก็ยังรอพี่อยู่นะอย่าวิ่งไปไกลกลาง
ทองคูณตัวเล็กครับผมก็ต้องอาศัยตัวใหญ่ๆครับผมให้พี่ลงไปเล่นก่อนนะครับผม
ไปถุม
โอ้โหเล่นแล้วครับตอนนี้ครับน้องทองคูณร้อนครับตักน้ำสาดใส่ตัวแล้วครับโอ้โห <coughs> นี่ครับดูช้างเขาเล่นน้ำนะครับผม ถ้ามาถึงท่าน้ำใหม่ๆแกร้อนแกก็จะใช้ มือนะครับผมตักน้ำใส่ปากแล้วก็สาดใส่ตัวเองครับผมสักพักก็ จะเดินลงน้ำครับผม ก็รอพี่เขาอยู่นะครับผมตอนนี้เรามาอาบน้ำ แพ็คคู่นะครับผมมากับสีดอกอแก้วเฟมิลี่ครับน้องทองคูณชุมพลนะครับผม
แพ็คคู่ครับมีเต็มเลยครับนอนแช่อยู่ครับ
วันนี้เราก็มากับ
แล้ววันนี้ครับคอยมาดูครับว่าน้องช้างของเราจะกลัว
แก้ว
ควายหรือเปล่าครับผมวันนี้ก็มีควายนอนน้ำด้วยนะครับผม น้องทองคูณนี่ออกกลัวๆนะครับไม่อยากจะลงเลยครับเพราะว่า กลัวควายครับผม ลงไปแล้วครับน้องทองคูณครับ ตอนนี้ทองคูณไม่ได้สนใจเลยนะครับลงเล่นเลยครับผมคุณพ่อครับคุณแม่ครับผม ดูแล้วครับผมตอนนี้ครับ ยังไม่รู้ว่ามีควายนอนน้ำอยู่ข้างหน้านะครับทองคูณก็ยัง งงๆอยู่ครับมีเพื่อนเยอะครับวันนี้ครับ
วันนี้เพื่อนมารอเยอะเลยวันนี้เพื่อนมานอนรอ
นี่ครับ สีดอกอเจ้าจะอยู่ฝั่งนี้นะครับผมส่วนทองคูณจะอยู่ฝั่งนี้นะครับผม ทองคูณนี้พ่อควรจะอยู่บนฝั่งนะครับผมส่วน สีดอกอแก้วนี่ควรเขาจะลงไปด้วยนะครับเพราะว่าตัวโตครับผม กลัวเล่นน้ำแรงครับนี่ครับน้องทองคูณครับดูความน่ารักครับ ดูความน่ารักครับไปหาพี่เขาแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับ ไปแล้วครับเหมือนเข้ว่ายน้ำเลยครับ ไปอาศัยพี่เขานะครับผมถ้าอยู่ตัวเดียวน้องกลัวๆนะครับผม โน่นแหละครับดูความน่ารักความสุขสนของน้องทองคูณกันครับ ตอนเย็นๆก็จะพามาเล่นน้ำแบบนี้แหละครับทุกวันนะครับผมพอน้องเขา
เย็นที่มุนมอง
จะได้เย็นชุ่มใจครับผมอากาศร้อนๆนะครับทุกวันนี้ครับต้องพาน้องมาอาบน้ำมูลครับเป็น เรื่องปกตินะครับกลางวันก็กับหัวเช้าๆพ่อควรก็จะพาไปกินหญ้านะครับ ช้างไม่มีหัวครับ
น้ำแล้วคราวนี้เห็นแต่ก้นเลย
อ้าวมีแล้วครับผม
มันจะก้นทองคูณ โอ้โหเล่นน้ำอย่างไร
ตัวเล็กนี้จะเล่นแรงหน่อยนะครับผมตัวเล็กๆครับผม ดูครับดูความน่ารักดูความเอ็นดูของน้องเขานะครับผม
น้ำเป็นคลื่นทะเลเลยนะคะ
น้องทองคูณนี้จะไม่มีควรลงไปนะครับส่วนสีดอกอแก้วนี้จะมี
เอาแล้วทองคูณเอาแล้ว เอาแล้ว
พ่อควรลงไปด้วยนะครับ
เอาแล้ว เอาแล้ว ทองคูณกับกอแก้วมาเพื่อนของเราก็พากันตื่นแล้วนะคะเพื่อนตื่นแล้ว
ดูน้องครับช้างไม่มีหัวครับอือหือ
ทองคูณหัวหายนะคะทองคูณหัวหายเห็นอ้าวมาแล้ว
ปูนปูนนะครับตัวนี้
น้ำเป็น
ทองคูณอย่าลงน้ำลึกนะลูกว่ายน้ำเป็นไหมนะทองคูณตัวเล็กอยู่ด้วยทองคูณเอ้ย ทองคูณครับช่วงนี้น้ำก็ขึ้นนะครับผม
ทองคูณเอ้ยทองคูณแก้วแล้วทองคูณอ้าว ทองคูณเอาขาตีพี่แก้วเราแล้วค่ะโอ้โห ทำไมทำกับพี่แก้วได้อะ ขาตีพี่แก้วเลยทองคูณ ทองคูณเล่นน้ำทีเดียวนะคะเพื่อนหันมามองกันเต็มเลยค่ะ
น้องทองคูณได้ยินเสียงอะไรแปลกๆมาแล้วครับตอนนี้ครับนู่นครับควายครับทองคูณเริ่มจะ
ทองคูณก็จะเปล่งเสียงแล้วนะคะเสียงแปลกๆมาแล้วค่ะ
เริ่มจะ หูผึ่งนะครับตกใจกลัวหรือเปล่าครับตอนนี้ครับดูดูครับเป่าปากพุดๆเลยครับผมตอนนี้ครับ
โอ้ อ้าว เอานี้ก็จะเล่นน้ำแรง
วันนี้มีเพื่อนเล่นเยอะครับผมช้างก็สองเชือกครับนู่นก็ควายครับผมโอ้โห
เอาละ เอาละเป็นคลื่นทะเลเลย เพื่อนของเราก็ลุกขึ้นกันเต็มแล้วนะคะเพื่อนของเราก็ลุกขึ้นกันเต็มแล้วค่ะ
ทองคูณเหมือนจะมีความสุขมากนะครับทั้งมุดทั้งดำครับดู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 เธอทำ
สนุกไหมทองคูณสนุกไหม สนุกไหมสนุกไหม
ดูสิครับผม
ทองคูณจะพี่แก้วแล้วนะ
อ้าวโวยวายครับตอนนี้โวยวายทองคูณ ทองคูณโวยวาย
ทองคูณเอาละพี่แก้วเราก็เอาละเอา เอาละต่างคนต่างไม่ยอมกันเลยโอ้โหดูน้ำนะคะ ดูน้ำนะคะ ยิ่งกว่าทะเลนะคะยิ่งกว่าน้ำคลื่นทะเลอีกอ้าว อ้าว
ตอนนี้เหมือนน้องทองคูณจะตื่นควายนะครับผมตอนนี้ครับ
น่าสนุกนะนี่ เอาละ
เริ่มจะมีฟืดฟัดฟืดฟัดนะครับ
คูณเอาละ ลอย เอา ต้นออก เอาเอาละทองคูณทองคูณที่พี่แก้วแล้ว
อย่าลงลึกนะลูกน้ำมันลึกอ่าว่ายน้ำเป็นหรือเปล่าเนี่ยพ่อยังไม่ได้ หัดว่ายน้ำให้เลยนะทองคูณอย่าลงลึกนะลูกนะ อันตรายนะลูก
ทองคูณ มุดหาหอยเหรอทองคูณ
เก็บหอยมาให้พ่อหน่อยพ่อจะเอาไปต้มทองคูณ
ทองคูณน่าจะมุดหาหอยนะคะงมหาหอยแล้วค่ะ อ่ะทองคูณหาหอยแล้วอ่ะ เอาจกแล้วจก จกแล้วนะคะเอา สนุกใหญ่เลยเอา เอาเอาขายันพี่อีกเอาเอา น้องทองคูณอย่าแกล้งพี่ทองคูณอย่าแกล้งพี่ ทองคูณอย่าทำพี่ เอาทองคูณมุดใหญ่แล้วค่ะเอาเอาพี่แก้วของเราก็มุดจะเอา หนีพ้นแล้วนะคะต่างคนต่างไม่ยอมกันเลยอ่ะ
ดูครับ ทางนู้นตื่นเลยครับโอ้โหฝูงหนึ่งเลยครับผม
ต่างไม่ยอมกันเลยน้องก็พอน้องน้องก็พอพี่เอา
เห็นช้างเล่นกลัวเลยครับผมตอนนี้ครับ
พอแล้วพอแล้ว
ทองคูณเราก็กลัวกลัวอยู่นะครับตอนนี้เล่นเล่นตื่นตื่นนะครับผม พุดปัดพุดปัดเลยครับตอนนี้พุดปัดเลยครับ เอาเอา เอาละฮะโอ้โห วันนี้ก่อนจบคลิปน้องช้างก็เล่นน้ำดีนะครับขอ
นะคะอย่าเจ็บ
ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้ด้วยนะครับฝากติดตามน้องทองคูณด้วยครับ